สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน มีตำสองอย่างนะคะ อันนี้สีสันนะคะ อันนี้จะน่าจะ จืดๆนะคะ
ของเด็กอนุบาล
อ๋อตำอนุบาลกับตำ ไม่อนุบาลนะคะโอ้ยเม็ดกระถิน
ซิมดูของอนุบาลก็ได้
จิ้มเบิ่งดู
ซิมเบิ่งก็แซ่บ
ก็คือสิเป็นตาแสบอยู่เนาะ
แซ่บเก่า
แซ่บ มามามาข้าวเหนียวกับมีข้าวเจ้ากับมี ข้าวสวยกับข้าวบ่สวยค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็ใส่แก้ว
อืม
โอ้ยเลย
ลูกกอกนี่
มันมาหอดหรอ
ยังโอ้
เขามาห่อแล้วบ่เหรอ
ยังนะ
มาเด็กน้อยนี่
โทรคุยกันมาจังได
มาเด้อกินข้าวเด้
อืมตามอนุบาล
อ
ตามอนุบาลก็แซ่บไปได้อละยาไปกินมา
บ่
อืม
ข้าวเหนียวกับมีแล้วภาษา ผู้ใดต้องการข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียว ผู้ใดต้องการข้าวสวยก็กินข้าวสวย
ข้าวเจ้าก็ซ้ำข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ซ้ำข้าว ซ้ำข้าวเจ้าข้าวเหนียวค่อยว่าข้าวเจ้า
ปั่นก็ได้เด้
ปั้นได้เลยเนี่ย
มันมองไปฟ้า
อืม
อยากเมื่ออยากมาบอกเขาเลยยังตามมา
อยากเข้าไปห่ม
ค่อยว่าอั่นเจ้าเบิ่งโง่ค่อยนี่เด้อเพื่อมันกินหญ้าน้ำควายเจ้าเออเออเหรอ เอาก็ยังมาว่าอ้าวมันแบบเขาเดี๋ยวอ้าวมันแบบค่อยมาค่ะมา
แต่ว่าที่ปัญญาคือหอนมันคนยาก
ไปแล้วเราวะ
เจ๊
ดีดีเลยป่ะ เอา
เป็นหยัง
คนเฮ็ดเอา
จานบอก
จานนะ
มาใส่กันมา ตำเห็ดเอาโจ๊กเอาภูเขา โอ้ยขอละหนึ่งเพื่อ
คุณจะตก อะไรย่อยๆอยู่
ตกเห็ดออก
อืมขึ้นเฮ็ดออกอะไรนะ
แดดร้อน เห็ดฟางกำลังเม็ดหน่อยๆอยู่
เฮ็ดเลย
เห็ดฟาง
เอาอีกบ่
อืม
อืมไม่ได้เจ้าง่ายเลย เขาไม่เลือกวนเมื่อนั้นเด้
อืม
ฝนตกเพิ่มนั่นเนาะ
มันมือบัดเพิ่งขึ้น
ว่าคำแม่นบ่มือไปไถออกให้นะข้างข้างล่างแห้งสิออก
บ่
เพราะว่ามันยังไม่ได้ออกเยอะ
คุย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 ขึ้นบ่
อืม
อืม
คุยคุยสูดันออกจากอันเงาไม้นะแล้วมันออกมา มันก็เลยออกละ ซุ่มที่มันอยู่ข้างล่างซุ่มที่มันไม่ออก
เข้าไปห้องทางในผู้ใด
ฟังก็
เชื่อมันยัง
บ่ได้ปลูก
โอนอยู่ได้
เข้าไปห้องทางใน ว่าไปกินดอกไม้
เราเอามาไม่ได้แล้วกันเดี๋ยวย่างก่อนย่างก่อนละ
มันมากินเนาะ
เราไม่ได้กินอ่ะนะ
แม่มันเข้าไป
มาแล้วฝูงควาย แดดร่มลมตกแล้วก็กินหญ้ากับทุ่งนาแล้ว เอาเมื่อหน้าแล้วปะตา เอาคือเอาเมื่อตะเว้นแท้ เออมันกินหญ้าซะก่อน บุญเหลือกับบุญรอดไม่กล้าสู้แดดแดดร้อน แดดร้อนอยู่ในร่ม อ่าค่ะ ไปแล้วมาเก็บหญ้าอันนี้เลย เออนี่กินหญ้าแทนนี้แล้วนี่งามแท้ เออเออเออปล่อยมันให้มันกินหญ้านี่ละ นั่นละกินรอดหญ้างามแท้คุณน่ะ
จ้า
เมื่อไรเบ้ อ
จ้าจ้าเจ้าปิดแอร์อันแอร์แล้วบ่ ปิดแอร์แล้วบ่ เออเออปิดเส ทุกคนยังมีเฮา
อ๋อ
นั่นประดามันไปมันมี
จะไปสิเลิศ
มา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 ไป
ไม่เป็นอะไรมันแห้งตายหมดเลยดอกไม้ มาเก็บหญ้าออกนะคะ เก็บไม้ก็จะปลูกใหม่ ไม่สวย เป็นเลย เจ้าเสียงเขาเจ็บขาเองเสียงวันเลย งาม
เก็บตัวเขาเปิด
เอ้ยเจ็บตัวห้องนี้
อันนี้เจ้าก็เสียบอก
เอออันนี้เราก็ทานเมื่อเช้าเลยเขาเลยเสียช้า
นี่ได้หมด แล้วเสียงานนะ
เออเสียช้าปะห้าเก็บ
ไปไปไปฮุกไปไปฮุกอะไรจะมาเสีย
อืม
ไปฮุกก็ได้มันน้อยๆได้หลายปานใด
ไปเก็บเก็บเย็นเนี่ย ไปช่วยกันเก็บหญ้าก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ